เอาจนได้นะครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวถือว่าโอเคนะครับ ใน กระสูบฤดูร้อนนะครับ ไม่ค่อยกัดเหยื่อเท่าไหร่นะครับ ก็ได้วันละตัวถือว่าหรูแล้วนะครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับเมื่อกี้มันฮุบเหยื่อกัดเลยฮะ ไปแล้วครับ นี่แล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
และนี่คือกระสูบตัวที่2นะครับของปี 2567 นะครับ
อ้าวโดนแล้วครับ โอ้โหโดนแล้วครับ นี่ครับโดนแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ด้วย
และในที่สุดก็พิชิตปลากระสูบ ตัวที่ 13 นะครับของปี 2567 จนได้นะครับ
ปลากินแล้วครับลงแป๊บเดียวปลากินเลย โอ้ยตัวโตด้วย โอ้โห
อ้าวได้ปลาครับ
กดรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไซโตไซโตไซโตโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อ้อมเสาอ้อมเสา โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเมื่อกี้มันฮุบเหยื่อกัดเลยฮะ ไปแล้วครับ นี่แล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้แล้วครับ เอาจนได้ โอ้โห เอาจนได้ครับเกือบไม่ได้แล้ววันนี้ตี โอ้นานมากวันนี้โอ้วันนี้ไซโลแน่นอน โอ้ยกว่าจะได้วันนี้ ไซโลแน่นอนครับผม และนี่คือกระสูบตัวที่ 12 นะครับของปี 2567 นะครับ ตัวนี้ไซส์เกือบกิโลเลยนะฮะเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โหวันนี้ตีนานมากนะครับกว่าจะได้ตัวนะครับ รอจนน้ำขึ้นนะครับ ได้ตัวเลยนะฮะ เห็นมันไล่กัดปุ๊บตีปั๊บโดนเลยนะครับนี่มันชาร์จเหยื่อทันทีเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะตะกะเหยื่อมากๆเลยนะครับ สวยงามครับไซส์เกือบกิโลเลยนะฮะสุดยอดครับผมตัวที่ 12 นะครับของปี 2567 นะครับ ครับก็เดี๋ยวจะชั่งปลาตัวนี้ให้ดูนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคมาชั่งกันเลยครับ โอ้โหเกือบ8ขีดเลยนะครับน้ำหนักปลาอยู่ที่ 0.775 นะครับ ไซส์7ขีดเกือบ8ขีดเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าใหญ่มากในหมายนี้เลยนะฮะ 0.775 ครับผมสุดยอดครับ โอเคครับปล่อยปลาครับผมไปแล้วครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะตามหาตัวที่2กันต่อนะครับก็วันนี้ตี โอ้โห100 กว่าไม้กว่าจะได้ตัวนะครับก็ช่วงนี้ปลากระสูบค่อนข้างจะกัดเหยื่อยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีตัวให้ตีนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับตัวที่2จะเจอหรือไม่นะครับ กดติดตามรับชมครับ ไอ้เชี่ยโดนด้วย กัดไม่อยู่ ปลากินแล้วครับลงแป๊บเดียวปลากินเลย โอ้ยตัวโตด้วย โอ้โตด้วยปลาแล้ววะ ปลาแล้ววะ โอ้โห กาย โอ้ไปกากินเฉยเลยนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวได้เลย ได้แล้วครับตัวแรก เอ้าได้ปลาครับ ติดปลาอะไรมาเนี่ย <laughs> ไปเกี่ยวหลังปลากระแหเอ้ยปลากระมัง นี่นะครับโอ้โห ติดปลาเฉยเลยครับ
โดนแล้วครับ โอ้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ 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 โดนเฉยเลย นี่ครับโดนแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยครับ เอาจนได้ครับผม เรียบร้อยครับ เอาจนได้ โอ้โห เห็นมันกัดอยู่นานเลยครับ เอาจนได้ครับผม โอ้ยกระสูบไซส์ใหญ่เลย ครับและในที่สุดก็พิชิตปลากระสูบ ตัวที่ 13 นะครับของปี 2567 จนได้นะครับ วันนี้ มาได้ที่หมายทำนบคลองขวดนะครับ ก็วันนี้ ประตูระบายน้ำนะครับ วันนี้ท่อน้ำไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมีท่อน้ำเล็กๆนะครับแต่มันไล่กัดลูกปลาตรงนี้อยู่นะครับสักพักหนึ่งมันไปกัดบริเวณ นู่นนะครับ สะพานไม้ที่ยื่นออกไปลงตรงบริเวณคลองนะครับ ก็ได้ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เอาจนได้นะวันนี้ลอดแห้ว อย่างสวยงามนะครับ วันนี้กระสูบไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ สุดยอดครับผม ครับสำหรับกระสูบตัวนี้นะครับ ได้บริเวณ สะพานไม้นะครับ ที่ยื่นออกไปริมคลองนะครับ วันนี้ตีขนาน กับบริเวณ สะพานที่ยื่นออกไปนะครับ วันนี้เห็นมันไล่กัดสักพักหนึ่งลองตีดูสองไม้โดนแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหพวกมันมาอีกแล้วนะครับนู่น นี่ครับ เดี๋ยวจะรีบ ชั่งน้ำหนักแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็จะไปตีตัวที่สองต่อนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักปลานะครับ เก็บสถิตินะครับ โอเค ก่อนที่จะปล่อยปลาเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เดี๋ยวปลาจะตายนะครับ ต้องรีบชั่ง ว้าว 0.795 ครับผม เกือบ 8 ขีดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวชั่งอีกทีหนึ่งนะครับ เท่าเดิมครับ 0.795 นะครับ เกือบ 8 ขีดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กระสูบตัวนี้ น้ำหนักเกือบ 8 ขีดเลยนะครับ ครับสำหรับกระสูบตัวแรกนะครับ ก็ได้ตำแหน่งนี้นะครับ ตีขนานกับสะพานไม้นี่นะครับ แล้วก็มันกัดบริเวณกลางสะพานนี้นะครับ แล้วก็อัดได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ตัวขึ้นมาเลยนะครับ โอเค สวยงามครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ มาหาตัวที่2กันต่อดีกว่านะครับ ยังพอมีตัวผุดอยู่นะครับ เห็นมันไล่กัดลูกปลากันอยู่นะครับ น่าจะมีตัวหลายตัวอยู่นะฮะ ควานหาให้เจอ เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ ครับผมสำหรับกระสูบตัวนี้นะครับ ก็เป็นกระสูบที่ ได้จากเหยื่อ ยี่ห้อใหม่นะครับ ที่เอามาตีนะครับ เป็นลิ้นยาวนะครับ ยี่ห้อถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ฟิปบอยนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นกระสูบ ที่ได้จากเหยื่อตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ โดยการใช้เหยื่อ ลิ้นยาวนะครับ ดำลึกนิดนึงนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ ของยี่ห้อฟิปบอยนะครับ นี่ครับ ขนาด 5 เซนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกระสูบตัวแรกที่ได้จากเหยื่อนี้นะครับ ครับก็สรุปผลการตีปลากระสูบในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ มีกระสูบให้เพื่อนๆชม 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกได้ที่หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับ เป็นกระสูบไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็นกระสูบไซส์ 9 ขีดกว่าเกือบโลเลยนะครับ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ที่เคยได้ในท่าน้ำพะเนียดนะครับ ตรงหน้าท่อนะครับ จะได้ตัวใหญ่ไม่เกิน 1 โลนะครับ ก็เป็นลำดับที่ 12 ของปี 67 นะครับ แล้วก็ มาแก้ตัวได้นะครับ ที่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่หมาย ทำนบคลองขวดนะครับ หลังจากที่ตีมาหลายวันนะครับ ที่นี่ไม่โดนเลยนะครับ ก็วันนี้โดนจนได้นะครับวันนี้โอ้โหวันนี้ออกตีตั้งแต่เช้านะครับ ที่หมายท่าน้ำพะเนียดก็โอ้โหตีเป็นร้อยไม้ก็ไม่โดนนะครับ แล้วก็ มาตีที่นี่2 รอบเช้าไม่โดนนะครับ ย้อนกลับมานะครับ น้ำขึ้นพอดีนะครับ น้ำไหลเอื่อยๆนะครับ ก็เอาจนได้ครับ ความพยายามวันนี้ สำเร็จจนได้นะวันนี้ได้ตัวที่2นะครับ ของวันนี้นะครับ เป็นกระสูบ ไซส์เกือบ8 ขีดเลยนะครับถือว่าใหญ่ที่ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่หมายนี้นะครับ ก็นานๆได้ 7-8 ขีดทีนึงนะครับ ที่หมายนี้นะครับ ก็ พยายามอยู่นานเลยนะครับ ก็ ให้ยึดคติไว้นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะครับ ก็พิชิตกระสูบจนได้นะครับ วันนี้ตีเกือบ200ไม้ เอาจนได้นะครับ1ตัวนะครับ1ตัวถือว่าโอเคนะครับ ใน กระสูบฤดูร้อนนะครับ ไม่ค่อยกัดเหยื่อเท่าไหร่นะครับ ก็ได้วันละตัวถือว่าหรูแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่า รอดแห้วไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สัปดาห์นี้มีกระสูบให้ชม2ตัวด้วยกันนะครับ ก็โอเคในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบ การ ตีกระสูบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันครั้งหน้าในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สัปดาห์ที่4แล้วก็ต้นเดือนมีนาคมนะครับ ว่าจะมีกระสูบมาอวดเพื่อนๆอีกหรือไม่นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบนักรบซามูไรให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ